กินนมแม่ครับ กินนมแม่ ไปกินนมแม่นะครับ <laughs> น้องแข็งแรงนะครับ น้องแข็งแรง แต่ก็รู้ๆ อยู่นะตอนนี้นะครับ น้ำนมแม่ไม่ค่อยไหลนะครับ ไหลแบบนะครับ แต่น้องก็กินนะครับ กินนะครับ กินเพื่ออยู่นะครับ กินเพื่ออยู่ ไม่ใช่อยู่เพื่อกินนะครับ ดื่มเพื่ออยู่ ไม่ใช่ดื่มนะครับ <laughs> ไม่ใช่อยู่เพื่อดื่ม ดื่มเพื่ออยู่นะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ เดี๋ยวว่านะ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่เรานะครับ ให้กินนม นมเสริมนะครับ ก็จะเสริมเป็นเวลานะครับ ทางนี้ทางนั้นก็นะครับ จะเอ อะไรอีก มาอ้อนอีกแล้ว มาอีกแล้วเนี่ย <laughs> มาอ้อนอีกแล้วครับ มาอ้อนอีกแล้ว มาอ้อนอีกแล้ว มาอ้อนแล้วอีกแล้ว มาอ้อนอีกแล้วเราอะ ฮะ มาอ้อนอีกแล้ว อะไรอีก ไม่ต้องเลย ไปกินนมแม่ไป ไปดูนะครับ เดี๋ยวควาญเขียวจะอยู่ข้างนอกนะครับ ควาญเขียวจะอยู่ข้างนอกนะครับ เธอจะนะครับ เธอจะทำยังไง ฮะ ฮะ ขวัญใจ ขวัญใจเอ้ย ขวัญใจ นะครับ ขวัญใจ อ้อนเก่งครับเดี๋ยวนี้ ขวัญใจ เอ้ย ขวัญใจเอ้ย ขวัญใจ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ กินแล้วก็นอนเร็ว นอนเร็ว นอนเร็ว ขวัญใจ เมื่อกี้ควานเขียวลองนั่งอยู่นะครับ เธอออกมานะครับ เธอออกมาอ้อนนะครับ ออกมาอ้อนอยากมีเพื่อนเล่นด้วยนะครับ เธออยากมีเพื่อนเล่น ขวัญใจ ไหนเอ่ย นั่นนั่นแล้ว ขวัญใจ <laughs> ดูเสียงเธอนะครับ ขวัญใจ ขวัญใจเอ้ย จ๊ะเอ๋ เธออยากมีเพื่อนเล่นด้วยครับ เอ๊ะ ไหนเอ่ย ขวัญใจ จ๊ะเอ๋ ขวัญใจเอ้ย <laughs> เดี๋ยวเขาไปเล่นด้วย เดี๋ยวเขาไปเล่นด้วย เดี๋ยวเขาไปเล่นด้วยครับ เดี๋ยวเขาไปเล่นด้วย เดี๋ยวเขาไปเล่นด้วยอะ นะครับ เดี๋ยวเขาไปเล่นด้วยนะครับ เดี๋ยวควานเขียวขออนุญาตตั้งกล้องนะครับ โอ้ย ลมแรงด้วย ขวัญใจ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน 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 เอ๊ะ นะ เขาเนี่ยว่าเจ้าเราโดน เดี๋ยวเข้าไปเล่นกับขวัญใจก่อนแป๊บเดียวครับ ครับ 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 มา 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 มาเร็ว มาเร็ว มา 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 มาเร็ว มาเร็ว มาเร็วครับผม อ่ะ อ่ะ ครับผม ครับผม นี่นะครับ นี่หาเพื่อนเล่นด้วยนะครับ ฮะ มาเร็ว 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 ฮะ นอนเลย นอนเลย ใจ วันนี้ลมแรงด้วยนะวันนี้ ฮะ แข็งแรงครับ น้องก็แข็งแรงขึ้นทุกวันนะครับ ดูแล้วก็แววตาสดใสนะครับ เห็นแล้วก็ดีใจนะครับ ดีใจมาก อะไรเยอะ ไหนเอ่ย ไหนเอ่ยครับ ไหนเอ่ย ขวัญใจ ไหนเอ่ย แน่ ไหนเอ่ย <laughs> นะครับ ครับผม ไหน ไหนเอ่ย ไหนเอ่ย ฮะ เก่งแล้วครับ เก่งแล้วนะครับ ไหน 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 อะไรครับ ครับผม ฮะ นี่ ตอนนี้ควานเขียวก็ยังอยู่กับน้องขวัญใจครับ เดี๋ยวควานเขียวก็จะไปหาโมเมแล้วครับ ก็ ดูมาให้กำลังใจแล้วก็เต็มที่กับน้องนะครับ ให้กำลังใจนะครับเต็มที่กับน้องคือเห็นน้องแล้วก็ดีใจนะครับกับสถานการณ์แบบนี้นะครับ กับสถานการณ์ตอนนี้เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่เราต้อง นะครับคอยสังเกตแล้วก็คอยให้กำลังใจนะครับ อีกไม่นานนะครับเดี๋ยวควานเขียวก็จะไปส่งนะครับโมเมจ๋านะครับเข้านอนนะครับ ก็ใกล้ถึงเวลาแล้วครับใกล้ถึงเวลาที่ควานเขียวจะกลับไปหาโมเมจ๋านะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ตอนนี้ก็อยู่กับน้องขวัญใจนะครับ ให้กำลังใจน้องนะครับ เนาะใช่ไหมขวัญใจ นะครับ ควานเขียวเป็นคนเมตตากับช้างทุกๆเชือกขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ น้องขวัญใจทอง <laughs> น้องเกิดก็ควานเขียว ดูออกขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับควานเขียวกล่อมน้องขวัญใจ ควานเขียวดูอาการน้องแล้วน่าจะหาเพื่อนเล่นมากกว่าตอนนี้น่าจะยังไม่ง่วงนะครับดูอาการน้องนะครับณตอนนี้ครับไม่ง่วงครับหาเพื่อนเล่นครับน้องหาเพื่อนเล่น เพราะว่าควานเขียวเมื่อกี้นะครับก่อนหน้านี้ควานเขียวนั่งอยู่ข้างนอกนะครับ ควานเขียวลองเรียกชื่อนะครับก่อนที่ควานเขียวยังไม่ถ่ายคลิปนะครับยังไม่ไลฟ์ครับเรียกชื่อน้องครับน้องอ้อนแบบ คืออยากมาเล่นนะครับอยากมาเล่นด้วยนะครับ หาเพื่อนเล่นนะครับ ขอบคุณนะครับ น้องมาเอ็นดูขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับขอบคุณมากๆนะครับ จะอะไร อะไรครับ อะไรครับ อะไร อะไร ครับผม ครับ นะครับ ยุงเริ่มเยอะแล้วขวัญใจเอ้ย ยุงเริ่มมาเยอะแล้วนี่ นะครับ ครับ ไหนครับไหนไหนเอ่ย ไหนเอ่ยครับครับผม น้องหาเพื่อนเล่นนะครับ พอเวลาน้องหิวนะครับน้องหิวนมน้องก็ไปกินนมแม่นะครับ ตอนนี้ก็ประคับประคองนะครับให้น้อง กินนมแม่บ่อยๆครับถึงแม้ไม่ไหลถึงแม้ไม่ไหลเอ้ยถึงแม้ไหลน้อยนะครับแต่ก็ยังไหลนะครับ แต่ก็ยังไหลก็ไหลไม่มากครับก็รู้อยู่ว่าไหลไม่มากแต่ก็อยากให้น้องกินนมแม่ ให้มากๆนะครับ มากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับ ก็รู้อยู่ว่านมไม่ค่อยไหลนะครับ นมเสริมก็ค่อยให้กินตามวันตามเวลานะครับ ดูครับดูถือมาอ้อนควานเขียวนะครับ ชมนะครับ นะครับ <laughs> เดี๋ยวควานเขียวก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ ก็จากนี้ไปนะครับ ที่ควานเขียวต้องกลับบ้านครับประมาณ3 กิโลนะครับ3 กิโลครับ ก็จะไปส่งน้องโมเมจ๋าเข้านอนนะครับ จะไปส่งน้องโมเมจ๋าเข้านอนนะครับ จากนี้ไปนะครับ นะครับ โอเคนะเดี๋ยวควานเขียวก็จะนะครับ กลับไปส่งนะครับ พี่โมเมกลับไปส่งน้ำโมเมเข้านอนแล้วเข้าใจไหมครับครับผม ไหนเอ่ยเนี่ยอะไร <laughs> โอเคนะฮะเดี๋ยวควานเขียวจะไปส่งน้องเมย์พี่เมย์เข้านอนแล้ว เดี๋ยวพี่เมย์น้อยใจแล้วเดี๋ยวพี่เมย์น้อยใจแล้วนะครับนะครับใช่ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้ควานเขียวจะแบ่งเวลามาอีก จะบริหารเวลาตัวเองมาครับพรุ่งนี้ครับ จะมาถ้าเป็นไปได้ก็ถ้ามีเวลาถ้ามีโอกาสครับ ก็จะมาทุกๆวันนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ มีโอกาสแต่ไม่มีเวลาก็มาไม่ได้นะครับ มีเวลาแต่ไม่มีโอกาสก็มาไม่ได้นะครับ นะครับ เดี๋ยวก็จะแบ่งเวลาตัวเองมานะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับมีเธอ ก่อนหน้านี้ควานเขียวอยู่ข้างนอกเธอจะอ้อนนะครับหาเพื่อนเล่นนะครับน้องฮะอ้อนหาเพื่อนเล่นนะครับควานเขียวเลยเข้ามาให้กำลังใจมาเล่นกับน้องครับ <laughs> แน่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 อะไรอีกขวัญใจครับผมอะไรครับ เวลาน้องหิวนมนะครับ น้องก็จะไปหาแม่นะครับ เวลาน้องอยากเล่น น้องก็มาแบบนี้นะครับ ไม่ได้บังคับน้องไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะครับณตอนนี้เวลาน้องมีอาการหิวนมหรืออะไรปุ๊บน้องก็ไปหาแม่นะครับ ก็ไปกินนมได้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บน้องก็มาเล่นนะครับ นะครับ นี่คือธรรมชาติของน้องนะครับ เป็นสัญชาตญาณของน้องเองนะครับ เราไม่ได้ปรุงแต่งอะไรน้องนะครับ นะครับ
ควานเขียวไม่อยากให้ควานเขียวกลับบ้านเลย
<laughs> เออควานเขียวกลับก็สงสารนะ <laughs> ขอบคุณนะครับก็นะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกๆกำลังใจนะครับนี่อะไรครับ อะไร อะไร เดี๋ยวควานเขียวจะไปแล้วครับผมนะนี่ดู <laughs> ดูเธอตาม
วัน
นี่
บ่อยากให้เมื่อบัด
นี่ขาขาแน่แน่ <laughs> แน่
ไปบ่ได้
เออ
จ้า
เราก็กลับ
บ่อยากให้ไปกอดเลย
<laughs> อะไรครับพี่อินนะครับวันนี้หาควานเขียวตอนที่ไปรับนักท่องเที่ยวจาก USA มากครับ
ไปเลย
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
วันนี้ว่าท่านทายแต่ตอนเช้าเมื่อวานเช้าจ้ะตอนนี้ว่าท่านทาย
นะครับ นี่ โอเคครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมาก
ข้าวแล้ว
กันใจ นะครับ โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกๆ ท่านนะครับ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ ขอบคุณนะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจ ขอบคุณนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวควาญเขียวไปส่งน้องเมย์เข้านอนนะครับ คลิปต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ
ขวัญใจบ่ให้ควาญเขียวกินข้าว
<laughs> ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ สวัสดีครับ